กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องสล็อตเฮียหมีในค่ำคืนนี้ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Fortune Tree นะครับผม เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ เรามาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กัน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์และอัตราการจ่าย แต่ละตัวนะฮะ ตัวคูณ ตัวฟีเจอร์โบนัสนะฮะ ไป ไม่เสียเวลาเริ่มเลย ไปที่ bet ห้าครับ ทุนสองร้อยครับ สิบหมุนไปเลย อืมหน้าเก้าหน้าเก้า แตกเล็กแตกน้อย คูณห้ากันไป มาละมาละเออหน้าวายสวย ขออีก มารัวๆเลยครับผม เกมนี้เฮียก็เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ โอ้โห รางวัลก้อนโต มาเร็วจัดอะครับ ยังไงซิยังไงซิ โอ้โห วายแบบสวยๆ โอ้เออ มาอีกแล้วอะยังไม่ทันอะไรเลย ไปฮะ ไป เข้าฟรีอีกแล้วอะเข้าฟรีแล้วอะ ยังไงฮะ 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 จะได้สักเท่าไหร่ โอ้ มันเริ่มขึ้นแล้วว่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะฮะ เรามีกิจกรรมแจกฟรีให้เพื่อนๆได้เล่นกันทุกวันนะฮะ เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิป ยังไงซิ เข้าหน่อยเข้าหน่อย เอ้ย เอ้ย อย่านิ่งอย่านิ่ง ยังไงยังไง ขออีกขออีก เฮ้ยคูณเริ่มเยอะขึ้นแล้วว่ะ ยังไงยังไง เหลือหมุนอีกสามครั้งนะฮะ ยังไงโอ้โหโห เป็นไปเปล่า อย่าว่าเถอะเว้ย ยังยัง ยังมีอีกยังมีอีก ขออีกขออีก มาเหอะ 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 ยังไง ไหนสิ ขอคุณอีก ขอคุณอีก เฮ้ย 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 อย่าหยุด อย่าหยุด มาอีก มาอีก มา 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 เรามากินกันแบบหนักๆกันเลยฮะวันนี้ วันนี้จะจบวันที่เท่าไหร่ ยัง ยัง โอ้โห คือคูณ คูณเกินไปเปล่า เชี่ย คูณเยอะเกิน ยังไงอะ ยังไงอะ มาดิ ขออีก เอ้ย เอ้ย เท่าไหร่ โอ้ยเชี่ย คูณสี่ร้อยยี่สิบสามอะ เกินไป นี่แค่เบ็ดห้านะฮะ โอ้โห ขนาดนี้เราก็ ไม่รอแล้วฮะ เรามาเพิ่มเบ็ดกันดีกว่า ไปให้สุด ไปให้สุด อ้าว ยังไม่ได้เพิ่มเบ็ดเลย เข้าฟรีแล้ว ไหนฟรีรอบนี้จะคูณไปเท่าไหร่ ไหนดูซิ ยังไงฮะ ยังไงฮะ มาอีกครับ มาอีก มาเถอะครับ มาเถอะ ขอคุณอีกเมื่อกี้เลย ขอแอบ ขออีกแบบเมื่อกี้อะ วันนี้ต้องเป็นวันของผมแล้วแหละ รับรางวัลครับผม มาเพิ่มเบ็ดไปเลยฮะ ที่ เบ็ดที่ยี่สิบเลย มาที่ทุนสองร้อยฮะ ไปสามสิบเลย สามสิบหมุนอะ เฮ้ย เฮ้ย คลิปนี้อย่าลืมนะฮะว่าเราทำมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำหรือให้ทำตามนะครับ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วก็ เรามีกิจกรรมแจกฟรีติดตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย เฮ้ย ยังไงอะ หน้าเคอะ ตอนก็โตมาอีกแล้ว โอ้ยหลอมหลอมครับ คิวครับ อืม ไปต่อไปต่อเอออย่างนั้นดิ เข้าฟรีมาอีกแล้วอ่ะเพื่อน เข้าฟรีมาอีกแล้วหมันเกิน ยังไงฮะยังไงฮะ ไปฮะไปฮะ มาสิมาสิคนที่เท่าไหร่ ยังไงฮะยังไงฮะ มาอีกมาอีก อย่านิ่งอย่านิ่งอย่างนี้ ไปกันต่อไปกันต่อ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่าชอบอย่าชอบ เฮียหมีชอบครับ เฮ้ย มันจะเท่าเมื่อกี้เปล่า มันจะเท่ารอบแรกเปล่า มันจะเท่ารอบแรกเปล่า เฮ้ยฟรีในฟรีฟรีในฟรี เอ้ยคูณแบบสวยจัดอะ ขออีกขออีก มาอีกไหมมาอีกไหมฟรีในฟรีอะมาอีกไหม เฮ้ยเออฟรีในฟรีอีกแล้ว โคตรหมานอะวันเนี้ย เกินไป เฮ้ยเฮ้ยคุณรัวคุณรัวคุณรัว ไปกันยาวๆเลยฮะไปกันยาวๆเลย เราไม่รวยเราไม่หยุด เฮ้ยคุณหนักจัดอะ เฮ้ยรอบนี้จะคูณเท่าไหร่อ่ะ ไปฮะไปฮะมาอีกมาอีกขออีกฟรีในฟรีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงสิคุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่ เออ พอคุยกันได้ ไปฮะไปต่อไปต่อ ขนาดนี้แล้ว เรามาเพิ่ม bet กันดีกว่า ไปที่ bet ห้าสิบเลยฮะ ไปครับสิบหมุน เบาๆเบา ทุนแค่สองร้อยอะครับ เข้าฟรีอีกแล้วเข้าฟรีบ่อยจัด ไปเลยไปเลย ยังไงอะยังไงอะ วนมาติดเลยฮะ มามา โอ้โหคุณกระจายอะแม่วันเนี้ย อุ้ยหมดเกิน อะไรมันจะขนาดนั้นนะ ยังไงซิยังไงซิ มาอีกมาอีกขอฟรีในฟรีอีก อย่านิ่งฮะอย่านิ่ง เฮ้ยเกือบแล้วนิดเดียวอะ หมดยังหมดยัง เอ้ย เลยเยอะเลยโอ้ เอ้ย นิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น บอกเลย เฮ้ย ฟรีฟรีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงอะยังไงอะ ยังไงยังไง เอ้ยมันแตกเยอะเกินอะเยอะจัดอะโอ้โห เชี่ยแตกหลักร้อยแบบติดจัดอะ โอ้โห เกินไอ้ขนาดนี้ก็เพิ่ม bet กันไปเลยไป bet สองร้อยเลยฮะ ไปเลยสามสิบหมุน สบายแล้วอ่ะวันเนี้ย อุ้ย แป๊บเดียวก็เข้าฟรีซะงั้น โคตรมัน เออ เออขอฟรีในฟรีอีกอีกสักทีอีกสักที มาอีกมาอีก มาฮะมา คุณแปะเบาๆไปก่อน คุณแปะเบาๆ อืมเฮ้ย วายเข้าดีสัตว์อะ เออ คอมโบสุดๆ เอ้ย รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว จังหวะนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วท่านผู้ชม ไปเลยไปเลย ยาวๆเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ย โห จะกลายเป็นเกมที่รักที่สุดได้แล้วแหละเนี่ย แต่ขนาดนี้เนี่ย มันหมานอะมันหมาน โห รางวัลก้อนโตแบบโหดจัด ไปฮะ ขนาดนี้เรา อย่าอยู่ที่เบ็ดสองร้อย ไปเลยดีกว่า เบ็ดที่ห้าร้อยเลย ไปฮะ เราเริ่มใจร้อนแล้ว ไปครับจุดหมุน ไปยาวๆ ไปยาวๆ ยังไงยังไงยังไงอะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วอะทุกคน หมื่นสามอะครับ โห หมุนฟรีมาอีกแล้วอะ เกินไป อะไรจะแจกให้ขนาดนั้นน่ะ อย่านิ่งครับอย่านิ่ง ยังไงยังไงหมุนฟรีรอบนี้มันยังไง น่าเสียดาย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ อืมอืมเพิ่มเบ็ดไปเลยเพิ่มเบ็ดไปเลยไปสักพันหนึ่งเลย ไปต่อครับสิบหมุน อย่าเป็นใหญ่จะต้องนิ่ง ตอนนี้ไม่นิ่งแล้ว เข้าฟรีอีกแล้วอ่ะเข้าฟรีโหดเกินอ่ะเกมเนี้ย ภาพก็สวย เกิน ไหนหมุนฟรีรอบนี้ไปที่เท่าไหร่ ฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่า ขอซองแดงขอซองแดง ยังไงเซยังไงเซ อืมขออีกขออีก เออ แจกกันไปยับยับ ขอมันหมานขอมันหมานเลย ขออีกขออีกหมุนฟรีขอให้มาเยอะๆแต่จริงๆด้วยเอ้ย คูณยี่สิบแปด ลากยาวไปเลย นะฮะ หน้าวายเล็ก สวยๆอ่ะ กินเล็กกินมากันไป เออคอมโบนี้ เข้าฟรีโหดอีกแล้ว เข้าฟรีโหดอีกแล้ว ไปไป อย่าหยุดอย่าหยุดมาอีกมาเรื่อยๆเลย มาเลยฮะมาเลยฮะ เออ กระจายออกอย่างงี้ ไปฮะ ยังไงฮะ เฮ้ย ฟรีฟรีหรือเปล่า ขอบคุณเพิ่มอีก เฮ้ย พลาดพลาดพลาด รุนเยี่ยวเหนียวอ่ะ แม่จังหวะเนี้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย คนจะรวยช่วยไม่ได้อะครับ ยังไงซิขอรัวขอรัว มาเลยมาเลย เอ้ยไม่เลย นิดเดียวนิดเดียว อืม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 คูณอะไรโอ้ร้อยหกสิบหกอะฮะเพื่อน เรามันรวมหนึ่งแสนเบาๆหน้าวายสวยๆอะ เอ้ย โอเคเอ้ยจังหวะเนี้ย เออ มาต่อมาต่อ โอ้โหเชี่ยคอมโบติดแบบ โหดไปอะโหดเกินอะ เอ้ยรางวัลก็โต อือหือรางวัลห้าหมื่นห้าฮะ เออหน้าวายสวยๆเออเจ็บเจ็บ เจ็บ มีเจ็บอะ เกิน อ่ะ รางวัลก็โต ยอดสุดท้ายแล้วท้ายที่สุด สำหรับวันนี้เฮียก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ เฮียจะมาเล่นเกมอะไรก็ติดตามกันได้ที่ช่อง สล็อต เฮียหมี นะครับขอบคุณครับ